ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปนานครับ งานเยอะมากงานประจำตอนนี้ก็เริ่มทยอยหมดหมดไปแล้วครับ เริ่มมาทำมีเวลามาทำถังให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ วันนี้คือผมกลับมาบ้านครับผม แล้วลูกค้าสั่งก็เลยพอดีก็ได้ทำก็จะทำเป็นคลิปเอ่อบอกกับเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ลูกค้าที่คอมเมนต์เข้ามาถาม ก็พอดีมีเวลาว่างแล้วก็จะทำเป็นคลิปลงดีกว่าครับ ถ้าสนใจหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนก็เข้าเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็สอบถามได้นะครับผม เดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ ID ไว้ให้เผื่อสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ อันนี้เป็นเตาสูตรใหม่นะครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ผมจะวัดวัดขนาดของชิ้นส่วนแต่ละอย่างแบบละเอียดนะครับ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับก็โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวท่อไฟก่อนเลยนะครับ ท่อแกนกลางที่ตัวใหญ่ที่สุดครับผม เดี๋ยวจะวัดระยะห่างของรูแล้วก็นับจำนวนที่เจาะความยาวอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูครับผมตัวนี้สักครู่นะครับ มองไม่เห็น ครับผมก็โอเคครับ ท่อแกนกลางครับ ท่อไฟ จากตูด จากตูด มาหารูแรกนะครับ จุดกึ่งกลางรูนะครับ เก้าเซนนะครับ เก้าเซน มาแถวที่สอง แถวที่สอง อยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ สิบจุดห้า เซนนะครับ สิบจุดห้า เซน สองแถวครับผม สองแถว สองแถวสลับ สลับทั้งหมด ทั้งหมดน่าจะมีแปดรูครับ แถวละแปดรู แถวละแปดรู นี่ครับ ส่วน ขนาดของรู ขนาดของรูครับผม สิบสามมิลนะครับ สิบสามมิล ครับผม เป็น เป็นดอกขนาด อืม กล่องไม่ซูม เป็นดอกขนาด สิบสามมิลครับ ขนาดของรู แล้วก็ ความยาวนะครับผม ความยาวของตัวนี้ ความยาวรวมนะครับ จากปลายมาหา ฝั่งก้นของรู อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ อยู่ที่หนึ่งเมตร แล้วก็ ขนาดของท่อ ขนาดของท่อนะครับ สี่นิ้วครึ่งนะครับ สี่นิ้วครึ่ง โอเคครับผม ตัวแกนกลางก็โอเค แล้วต่อมาก็จะเป็น ต่อมาก็จะเป็นตัวห้องเก็บ ห้องเก็บแก๊สนะครับ ห้องเก็บแก๊ส ตัวนี้นะครับ ห้องเก็บแก๊ส ความกว้าง อยู่ที่สิบเจ็ดเซนนะครับ สิบเจ็ดเซน ความยาวก็สิบเจ็ดเซนนะครับ โอเค ส่วน ส่วนความสูง อยู่ที่หกเซนนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นท่อท่อแก๊สครับ ท่อแก๊ส ตัวนี้จะเป็นท่อแก๊สนะครับ ท่อแก๊สจะไม่ได้ลงก้นเตานะครับ สูตรใหม่นี้ท่อแก๊สจะไม่ลงก้นเตา จะช่วยลดการสึกหรอของก้นเตาได้เป็นอย่างดีเลยครับ เตาสูตรนี้ การรับประกันการเผา ห้าสิบครั้งขึ้นไปแน่นอนครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เวลาประกอบมันก็จะอยู่ สักครู่นะครับ เวลาประกอบก็จะสวมเข้าแบบนี้นะครับ สวมเข้าแบบนี้ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อยู่ในลักษณะนี้ นี่นะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้ สูตรนี้จะช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานมากนะครับ ไม่เหมือนกับสูตรเดิมที่ทำมาก่อนหน้า สูตรนั้นจะเผาได้ไม่ ไม่กี่ครั้งก้นเตาก็จะทะลุนะครับ ก้นเตาทะลุไวเพราะว่าท่อท่อแก๊สตัวนี้ จะลง ก้นถังเลยนะครับ ทำให้มีความร้อนที่สูง ภายใต้ก้นของถังเตาครับ ทำให้เหล็กเนี่ยเกิดสนิมแล้วก็ ทะลุไวครับผม ส่วนสูตรนี้มันจะไม่ลงไปที่ก้นถัง จะอยู่ภายใน กล่องเก็บแก๊สนี่ครับ แล้วก็เข้ารูนี้ ผ่านท่อขึ้นมา ออกนี่เลย ส่วน เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มาว่ามันเป็นการเผาถ่านหรืออบถ่าน มันจะเป็นการอบนะครับ เอาความร้อนจาก ท่อตัวนี้มาอบถ่าน มาอบไม้ แล้วก็ไม้คายแก๊ส แล้วก็คายความชื้นออกมาจะกลายเป็นถ่านครับ ไม่ใช่การเผานะ ส่วน การจุดติดแล้ว ต้องทำอะไรต่อไหม ถ้าจุดติดเต็มที่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ ไม่ต้องไปปิดอะไรใดๆทั้งสิ้นครับ รอเปิดเตาตอนเช้าอย่างเดียวครับผม เอามือไปคลำดูว่าเตาของเราเย็นหรือยัง ถ้ายังไม่เย็นนะครับ ห้ามเปิดเด็ดขาดนะครับ เพราะถ้ายังไม่เย็น ถ้าไปเปิดผมเคยเปิดครั้งหนึ่ง จะไม่ร้อนมาก จะอุ่นๆ พอเปิดออกมาปั๊บ เอาถ่านมาลงไว้ที่สังกะสี จะเอากระสอบมาใส่ ปรากฏว่ามันติดไฟครับ มันติดไวมาก แล้วมันติดไฟแดงทั้งแผ่นเลย ติดไฟไวมากครับ อันตรายครับ ถ้าเก็บใส่กระสอบแล้วเรียบร้อยเลยครับ ต้องให้เตามันเย็นตัวก่อนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ อันใหม่ที่ผมทำต่อจากนี้ไปจะไม่ได้ใช้เป็น ใยแก้วแล้วนะครับ จะเป็นเซรามิกไฟเบอร์ ก็มันก็มีราคาค่อนข้างแพงครับผม แพงมาก เราก็ก็ไม่เป็นไรก็ทำให้ลูกค้าให้ได้ดีของดีๆไปเลยครับผมใยแก้วมันถูกจริง แต่ว่ามันมีมันมีแบบเวลาเราเผาร้อนมาก มันจะมีสารพิษตกออกมาครับ แต่มันถูก อันนี้มันจะแพงครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็ลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้ครับ สำหรับราคาย่อมเยาครับผม ไม่ต้องห่วง แล้วก็มีช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่น เดือนแห่งความรัก ลดสองร้อยบาทครับผม ใบละสองร้อยบาท ส่วน ราคาต้อง แอดไลน์เข้ามาสอบถามครับ ต้องขออภัยจริงๆ บางท่านบอกว่าทำไมถึงไม่บอกราคาขายของ มันมีหลายเหตุผลครับผม บางทีเราทำไปแล้วเราขายราคาถูกจากคนที่เขาขายอยู่ เราก็จะโดนโจมตี ถ้าเราบอกราคาแล้วมันแพง อ่ะ มันทำไมแพงกว่าเจ้าอื่น ก็เป็นประเด็นขึ้นมาอีกครับผม ก็มีอะไรก็แอดไลน์มาสอบถามได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับผม มีปัญหาอะไรยังไงก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะอยู่ตรงคอรัดคอตรงนี้นะครับ พอดียังไม่ได้ใส่ จะอยู่รัดคอตรงนี้หนึ่งตัว แล้วก็รัดคอด้านบนอีกหนึ่งตัว สองตัวครับผม ก็โอเคครับ มีประมาณนี้ ถ้ามีมีข้อสงสัยก็สอบถามได้ครับผม เดี๋ยวจะทิ้ง ไลน์ ID ไว้ให้นะครับ รบกวน แอดไลน์เข้ามาสอบถามครับผม สนใจอะไรยังไงตัวไหน หรือว่าสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ก็สอบถามได้ครับ ไม่ต้องเกรงใจครับผม โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ